สนับสนุนโดย
อมยิ้ม Chupa chups อร่อยจนใครก็อยากจุ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งครับผมกับรายการ
Hobby Dan กองพันของเล่นจ้ะ
และแน่นอนครับ เจอกันทุกวันศุกร์แบบนี้สี่ทุ่มเป็นต้นไปกับผมโอ๊ตคูแมน
และกับผมโอตาคุเรนเจอร์เรดโดครับ
ถูกต้องครับ รายการนี้เป็นรายการเกี่ยวกับของเล่นใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
เราต้องมีสปอนเซอร์ใจดีอย่างนี้เลย อมยิ้ม Chupa chups อร่อยจนใครก็อยากจุ๊บ
ใช่แล้วครับผมและทาง Chupa chups ตอนนี้มีกิจกรรมเด็ดๆมาฝากกันด้วยมันคืออะไรไปดูกันเลยครับ
เย้เพียงแค่น้องๆนะครับนำห่อหรือก้านอมยิ้ม Chupa chups มาตกแต่งรูปตัวละครจากภาพยนตร์เรื่อง Ice Age เจาะยุคน้ำแข็งมหัศจรรย์สี่กำเนิดทวีปใหม่
โดยสามารถโหลดไฟล์ภาพได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งการ์ตูน ดอท เน็ต หรือ Facebook แก๊งการ์ตูนได้เลยครับเสร็จแล้วก็สามารถส่งผลงานสุดเจ๋งของเพื่อนๆมาตามที่อยู่นี้ได้เลย
และก็ผู้ชนะเลิศประจำสัปดาห์ครับ รับไปเลยกับของรางวัลจากภาพยนตร์เรื่อง Ice Age เจาะยุคน้ำแข็งมหัศจรรย์สี่กำเนิดทวีปใหม่ประกาศผลรางวัลครั้งต่อไปครับ ในรายการ Anime Hardcore วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน แล้วเราจะคัดตัวผู้ชนะในสัปดาห์สุดท้ายนะครับ เพื่อลุ้นรับ The New iPad ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้จ้ะส่งกันมาเยอะๆครับ เพราะว่าของรางวัลเนี่ยอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะจ๊ะ
ถูกต้องเอาล่ะล่ะเข้าเรื่องครับผม
เขาเป็นของเราดีกว่า แม่สุดยอดเลยนะครับ แต่น่าเสียดายเหลือเกินเวลาทางรายการเราในหมวดแรก
โอ้โหหมดลงแล้วนะครับผมยังไงต้อง
ใช่โอ้อีกนิดเดียวได้แข่งกันแล้ว
ครับผมเอางี้ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับผมอมยิ้ม Chupa chups อร่อยจนใครๆก็อยากจุ๊บที่มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำกันและช่วงหน้าผมมาดูกันต่อว่าอีเวนต์ว่าคราวนี้เข้มข้นขนาดไหน
ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่เดียว
ครู่เดียว
สนับสนุนโดย
อมยิ้ม Chupa chups อร่อยจนใครก็อยากจุ๊บ